ร้านนี้นะนมนางยักษ์สาว ไข่นางเงือก ไข่พระอภัยมณี ไอเดียดีมาก อะไรลูก อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันอันนี้นมนางยักษ์
นมนางยักษ์ ลองชิมดูสิ ลองชิมดูสิ
กินยังไงกิน กระดกหมดเลยลูก
กระดกเลยอ่ะ โอ้ โอ้ เป็นไงลูก เหมือนวุ้น เหมือนวุ้นไหม โอ้ จุดขายอยู่ตรงนี้นี่ คนนี้นี่
อะไร นางยักษ์
นมนางยักษ์ นมนางยักษ์
อืม ขายดีนี่ มีสินค้าขายดี นมนางยักษ์ นมนางฟ้า ไข่นางเงือก ไข่พระอภัยมณี